มีแต่น้ำของน้ำนะไม่ได้มีแต่น้ำของน้ำ
สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับแม่น้องน้ำเนาะ วันนี้แม่น้องน้ำมากับบ่าวเตียงข้ามแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ลูกๆเนาะ พอดีจะมาแจกของขวัญเด็กน้อยเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะให้มาแจกของขวัญในวันคริสต์มาส คริสต์มาสเนาะ <laughs> แต่ก็ มาบ้านนั่นบ่าวเตียงคำเนาะบ้านสร้างบ้านเกิดเฮือนเพิ่นเกิดตั้งแต่น้อยๆเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านสร้างคุณบอนเนาะกำลังจะเฮ็ดของกินของอยู่เนาะกะเกียมแล้วแล้วเราก็จะไปแจกของขวัญเด็กน้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ ตำบักแตงเนาะตำบักแตงแล้วก็ อ่าลาบซีนเนาะซื้อมาแต่มาแต่นากายพุ่นแหล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดตำบักแตงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันเนาะ อากาศดีดีมื้อนี้เนาะ บ่ร้อนเกินไปแล้วก็บ่บ่หนาวเกินไปเนาะมื้อนี้บ่มื้อนี้บ่หนาวแล้วเนาะพี่น้อง ซักแบบสบายสบาย
เออครับนั่งตัวแดงนั่นแหละเรื่องเรื่องนั่นก็กินแล้วเนาะ
โดยสบายดีนะไหมน้องน้ำน้องน้ำกับมาเนาะพี่น้อง ใส่แกะออกและเสื้อซานตาคลอสค่ะ เพิ่นนุ่งใส่ชุดซานตาคลอสมาเนาะกับพ่อเพิ่น
กัน เอาบางอย่างเรียกบ้า ได้ของกินมา
ไปโรงเรียนถูก
ได้ของกินมาประมาณเดียวนี่
เอานี่นี่เราไปแจกอันนี้ลา
แล้วเดี๋ยวนี้ตีเดี๋ยวละ
ต้นอะไรของวัด เอาอันนี้ตีกันได้อะไรของวัด
โอ้มาพี่แก้ว
ซื้อมาแต่ตลาดแล้วมาคนขนม
วิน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 ลุงให้อยู่นะลุงให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลุงว่าเออนะ
ไม่ได้รู้ไหมกัน
แม่แม่นิมนต์มาให้หรอกลุงเดียวให้ฮะ
โอ้ยเจ้า
เอ็ดพิสันคือว่าให้เซลเซล
ลุงนะเดี๋ยวลุงเอา
ต้นดึงผม มีมี หัวละหัวหัว
<laughs>
เดี๋ยวย้ายจากเครื่องนั่งลงไปนั่งละอ่าน เจ้าจะปี
แล้วเราชอบฟรีว่าเราเจ้า
มาเนี่ยมา เดี๋ยวเดี๋ยว
สไปเดอร์
จะได้ในรถ
ได้อันรถว่าอันนี้แหละ
ส่งมอโซ่มึงลง
จะปีแล้ว
จะปีมาตีน่ะ
เจ้าว่าอันนี้แหละคอยชอบปีอายุชอบปี
อ่านลายปีเราได้ถ้าคิดโยมเราได้
ที่ชอบฟรีว่าจะคลิปนั้นโทรศัพท์นั้น
เอาเอาเอาเว้ยเฮ็ดคอนเทนต์
เออบ่เฮ็ดเฮ็ดนั่น
ร้อยเลยสิอ้ายว่าสิไปขอแน่ของขวัญในรถน่ะว่าสิเด้อ
คอนั่นน่ะเบิด
เบ้าไม่
เบาเบาแล้วแหละเขาถามว่าจักปีว่าสิ
ว่า ไอเตียงเอ้ย
กันกันคอ
กันคอ
กันสิบสิบสองปีกันชิ
เป็นไงน้องนั่นแหละ
ของขวัญเขา
เป็นคนดังเลยว่าเมื่อถ่ายชุดนั้นชุดนี้นุ่งกระโปรงมา กระเทยน้อยอยู่มา เป็นคนดังเลยเนาะ
โอ้ โอ้ย ให้หนึ่งของก็นี่แหละ
ลิ้นไอ้น้ำก็บ่มีไอ้แม่โต คู่ลิ้นไอ้น้ำไว้ต้น
มีดมาทางซ้ายนะ สักหน่อยคงลง สักหน่อยไป
มาจะเพิ่งไปกินข้าว ตั้งหมู โอ้ยโตโตมา
อย่าให้ อยากกินส้มค่ะ เอาเข้ากำเอาไอ้
ยาคนเมารถเมาโลก
นี่มนเอาข้าวอันนี้ ข้าวกำ
อ้าวเนาะ สมมติไปช้อยมา
ข้าว
แล้วระเบิดอีก
กินข้าวกำข้าวดำคุณ
เอาฝ่ามือตั้งเลยเก่งเลยบอลนี่
ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นเลยตีตีตีโบห้าว ตีโบห้าว
โอ้ยนั่น
กินแล้วได้
เมื่อยังนะเผ็ด
เวลากินรถมากินเลย
ก็พุ่งกันลายได้แบบมาทางกัน
มา เอาไปที่ไหน มาอย่าเอ้ย นั่งรถที่ไหนเบื่อหนูขับขี่ ร้อนก็ไปตู้
เอาเอาน้ำไป
กินข้าวปะลูก กินข้าวปะลูกเอ้ย บ่มีแห้งเลยบ่มีแห้งใหญ่ของขวัญไหม
บ่มันม้วนก็เฮ็ดเนาะ
เอาตู้ไปพุ่นละมั้ง
ใหญ่ของขวัญได้นี่อาหารมาแล้วโอ้ข้าวดำกินหม้อข้าวดำนี่ ฮะเห็น
จะไปแล้วแม่ว่าของควัน
มามา อาหาร อาหารเดี๋ยวกินข้าวกัน
กินข้าวก็จะไปแล้ว
อ้ายเอ้ยบ่มีน้ำดำ
เป็นอะไรบ้าน
เราจักนะ
บ้านพี่เตียงเป็นอะไรบ้านเกิดอะไรนี่
เละ
เย็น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 
แต่เรือ
เย็นเกิน
ไปแล้วแม่ลูกสาว
ไป เอาคุณเอาบอก
แม่ก็ส่งไปให้คน
แจกยายของ
อีกตัวนั้นว่า
ก่อนสิไปแจกของขวัญพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <laughs> กินข้าว
แปลงล้างแปลงล้าง
อันนี้มา
แปลงร่างแหละ
กระเด็ก
พี่ชื่อมาแล้วโบ
แปลงร่างก่อนทางนั้นเนาะแปลงร่างเป็นซานตาคลอส
แปลงร่างแล้วแปลงร่างเลยทางน่ะ
ล้ม
ให้ตู้เบิ่งโทรศัพท์โอ้เตียงทำแปลงร่างเลยใส่กระจูมนะกับสะดวน
อาหารแหละ
คอยไปตัวเอกน้อย เตียงมาได้แบบไปแอบพกแอบ
นี่มันไม่เกิน
โอ้ตาย
จังเลยแบบ
จะน้อยกระตกกันไหน
ไป
เดี๋ยวน้อง
พวกนี้ใส่หิดจัง
เมาแต่ขึ้นเฮือนใหม่เนาะทางนี้
เอาเพิ่นเอาเพิ่นได้ที่มาเลย
จังเดียวน่ะ
กันยืน พน้องว่าไม่มีน้องเลยน้อง
อ๋อ ใจเหรอ
บนลุงเตียงอีกนะได้เสียแรงคือลุงเตียงเนาะ
ได้เป็นผู้ให้นะ
เออ
เสื้อตัวนี้ได้ต้องได้ซื้อของขวัญไหน
อ่า
ไม่กล้า
เออเอ็นทางเบิ่งโทรศัพท์เนาะนะ
น่าจะเคย
เออ เรียกว่าบ่ละเอาเข้ามาต้อยได้มือบ่
เออ
ว่ะ อู้น่ะบ่อะไรมาปันนะเว้ยจ้าคนนั้นนี่ล่ะเบ้อ
อ่ะเตรียมตัว
มาส่งสาวอันนี้น่ะเนื้อตลา
ไปแจ้ง
น้ำ
คนบ่แม่พีน่ะนุ่งสุดจำผัดชื่อหมอบมือใส่ลงเนื้อแม่น่ะคอยตาย
เล็กแม่
นาน่ะตีตีนี้กับบุโลบ่สร้างเชย
นักว่าละ
เกี่ยมแล้วเนาะพี่น้องเกี่ยมจะได้แจก ให้เด็กๆแล้วไปใส่และไอ้น้ำ ไอ้น้ำดิ อ้าวน้องน้ำ น้องน้ำน้องน้ำ เป็นไผ่อันนี้ น้องน้ำ ตอนนี้กำลังเล่นเกมกันเนาะพี่น้อง
คือน้องก็เดี๋ยวที่เขียนใส่
ยืนเบิ่ง
เมื่อคงใหญ่เลย
ห้องเบอร์สี่ได้ไพ่เจ้า
มาปอซี่มา เสียเลย ใส่ใส่ เอ็ม ใส่เอ็ม เก่งหลาย ไป อ่า เก่งหลายเอา ไป
โซลาลามีแต่โซลาลาอยู่ละ
ไป มาแล้วมา มามา เอาให้กันนะ
ผู้ชาย
แข่งไป
ไปออกมาดิ
มาลูก
กินน้ำแล้วกินน้ำ
ไป
ปหนึ่ง ปหนึ่ง
เปิดแล้วบ่ปสอง มาปหนึ่งมา
ไปนางแดง
เมืองลาน เข่าและอีแดงยังปหนึ่ง
อันนี้ปหนึ่งอันนี้
ภาษา
เอาลูก
โลกมาแน่แล้วเด้อันนี้หนึ่งทรายก็มีนี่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 ก็มี
ไป มา
เออเอาสีเหลืองมา
ไป
แป๊บนึงนะ
ไอชาลีแยกเอาอีกไอชาลี
ไป
ไปออกไป
ฟังฟังฟังสิถามนี่ บ่เตียงล่อบ่
เออติ่งยังกว่าหมู่เอามาตะโป้งเลยล้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งเฮียนนั่งเฮียนพิเศษเฮาเดี๋ยวสิเป้าปักเป้าแข่งกันเอาของขวัญเนาะ เดี๋ยวลูกเก่งหลาย
เอามาเล่นในฉากจะมาเล่นเอาเก็บเอามันไปเก็บ
ไป
ผู้ชายแบบนี้ผู้ชาย
เอาเดี๋ยวเด้อเอาลูกทุกเอาก้อนลูกทุกก้อนเก่งหลาย
งามเด้อสงกรานต์เด้อ
เอาอุ้มเอาดิอุ้ม
ไป
ผู้ชายได้ป่ะนี่ เอาลูกเป็นนกวะโอ้เก่งเก่งเก่ง
จับแน่ๆได้มันลุก
เอาอุ้มอุ้มเอาเลย เออไปนะ เก่งหลายเอาขึ้นหน้ากล้องยาวยาวอย่าเฝ้าถ่ายรูปกัน นี่ เดี๋ยวเอาเอา
ยิ้มมาดิ
ยิ้มใส่กล้อง
ไป
ปุ้ยนุกเด้อปุ้ยเด้อ
ใส่เสื้อปุ๋ยมากระแลงบ่อันนี้ มา โอเคเอาอย่าบังโลโก้เพื่อนลูกโอเคเอา ไป เอา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลูก ไป มา เฮ้ยอย่าพาให้ ไปไปไป
มีแต่ตัวโชว์มีแต่โชว์เลย
เอาลูก เก่งไร
หมดแล้ว จะเบิ่งลานเจ้าไปเบิ่ง
ไปเบิดมันบ่ยังขอบเขียนมันบ่
สามคน
ออกไปดาว ตามเป็นหน้าวะพี่ดาวเออนบ
โอ้เก่งเก่งเก่งเอา
ยิ้มดาว
ยังอยู่ฮะ
ยับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เขียนแล้ว
เลขศูนย์เลขศูนย์
ยิง
ศูนย์ยอศูนย์ยอ
ยิงมา ไป
อย่าอมมือแม่หมอน่ะ อย่าอมมือต้นอย่าอมมือ อย่าอมมือ
เอาลูก
มันรอกันกว่า
ปีล่วงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาลูกเอาไปเลยไป เก่งไรมา ไป ถ่ายวิดีโอไว้นะ เอาลูกเก่งไรเอาพี่ลูกจับมานี่ลูกจับมานี่จับมานี่ลูกจับมานี่โอเคมาอันนี้ อ่าเดี๋ยวแนมกล้อง
แนมกล้องผู้พาใส่
นี่กล้องพี่ ไป
เห็นอยู่บอกกาค่ะ
เก็บก่อนแม่อันนี้เก็บเข้าแม่
เออเก่งหลายมานี่ลูก
ศูนย์ยอ
ไป ผู้ชายป่ะนี่
ต้นแต้วมาพี่ไว้ ผู้ชายสวรรค์ผู้ชาย ผู้ชายผู้ชาย ศูนย์ซอ
เอาตัวซ่อละละนี่
ตัวซ้อ เอา เอา จับลูกไม่ลูก ไป ซอแล้วบ่นี่ เก่งหลาย เอาตัวนี้
กะ
เออเออ เก่งหลายแล้วล่ะเลย
ไป
มวยต้นแต้วมาพี่ มาพี่มาพี่
อ่าเอา อย่าบังหน้าโอเค
ไปไปไปอีกไปเอา ไปพี่
เอาผู้หญิงบ่นี่
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ผู้หญิงมานี่
เพื่อนข้าเอาของขวัญมาเฮ็ดให้เพิ่นบ่ให้ มวย มาฮ้องไอ้เน่ได้ไหม
ยืนในนี่แหละจะ
มา ยาว ผู้ชายเนาะเข้าแถวไม่เลยอันนี้ก็ได้ มันหมูใส่หูยิงนะ ไปกันได้ ได้ทุกคน เออเอาต้นไหนครับ เอามันกับหมูได้ใหญ่แหละ เนี่ยผู้ดีเนี่ยสองคนนี่เสียสุญญนี่นี่สุญญพี่เท่เอาให้นะ มา ผู้ใดไหนแล้วอ่ะ เอาเอาเอา เอา นับหนึ่งวันสามแล้วว่าบอกขอบใจเด้อว่าสิเด้อ เอานับหนึ่งสองเดี๋ยวค่อยเป็นผู้นับ ค่อยเป็นผู้นับแต่เจ้าว่าขอบใจพร้อมกันขอบใจเด้อสิเด้อ แล้วก็เย้โอเค หนึ่ง สองสาม